เต้ย พงศกร จัดเต็มทุ่มรับขวัญหลานชาย น้องพีเจ หลังมีอายุครบ 4 เดือน ถึงกับร้องโอ้โหทำใจละลายหนักมากเมื่อน้องพีเจ วัย 4 เดือนโตเป็นหนุ่มหล่อ ใบหน้าเริ่มเปลี่ยนหน้าเหมือนพ่อมาก โดยจุ๋ยวรัทยา นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า น้องพีเจในวัย 4 เดือนกว่าๆหนัก 8.2 โลสูง 68 เซนครับตัวจริงยังตัวแค่เนี้ยปุ๊กปิ๊กปิ๊กแต่ทำไมในคลิปดูเป็นหนุ่มจังครับ แม่ใจหายนะ หนูดูโตไวจังคงเป็นเพราะต้องตัดผมแหละเนาะเลยเหมือนเด็กโตแต่ใดๆก็นั่งคุยกับแม่ตอนปั๊มนมได้แล้ว มาเฝ้าอาหารนอกครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัดผมแล้วเมื่อหลายวันก่อนครับ @pjpjpit และล่าสุด เต้ย พงศกร นั้นก็ได้ทุ่มรับขวัญหลานชาย น้องพีเจ ทายาท พุทธจุ๋ยวรัทยา หลังมีอายุครบ 4 เดือน โดยจุ๋ยวรัทยา นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า มาช้าแต่มานะ นาเต้ยจะมาหลายรอบคิวไม่ตรงกันสักที ขอบคุณครอบครัวเมตตาริกานนท์มากๆเลยนะครับ พีเจได้ทองด้วย ชอบไม่ชอบดูได้จากรูปสุดท้ายให้แล้วห้ามเอาคืนนะครับ อยู่กับนาเต้ยร่าเริงจริงเชียว รูปน่ารักมากครับผม @โทอี้ปองซากร @tt ตวง @pjpjpit เครื่องหมายสี่เหลี่ยม happily ever pj เครื่องหมายสี่เหลี่ยม pjpj เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกพ่อพุทธแม่จุ๋ยความรู้สึกทั้งหมด